สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยางมื้อนี้สาวขนห้วยยางก็อยู่เฮือนสาวแพนเนาะ สาวคนกะ สิมาแจกบัตรเนาะมื้อนี้ ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญและเพิ่นซื้อบัตรให้สาวคน แปดสิบใบเนาะให้แจก สาวๆบ่าวๆช่อง YouTube หั้นแหละ เฮาก็สิไปกับสาวแพนเนาะไปแจกบัตรกะ บัตรเฮาก็ได้มาแล้วเนาะ แปดสิบใบ เฮาก็สิ แจกทุกช่องเนาะ ช่องละสี่ใบคันเฮาสิให้หลายกว่านี้ผัด งบเฮาก็บ่หลายเนาะเฮาก็ ให้ผู้ละสี่ใบก็ โอเคแหละเนาะ ก็สี่ใบก็โอ้ก็ได้หลายมื้ออยู่เพราะ บัตรหนึ่งต่อสามมื้อเนาะ เฮาก็ แต่สาวแพนน่ะสาวคนเอาให้แล้วเนาะสาวแพนลูกสาวหล้าหั้นแหละ เฮาไปแจกบัตรเฮาก็สิไปกับสาวแพนสองคนเนาะ บัตรเติมเงิน บัตรกะเฮาให้สาวแพนกับ น้องแพรวตัวเล็กแล้วเนาะ ก็ยังหลายหลายช่องอยู่เฮาก็ยังบ่ได้ให้เฮาก็ให้แต่สองช่อง กับสาวคนเองเนาะ บัตรกะอันนี้เฮาสิไปให้บ่าวจอเนาะกับสาวพรเพราะว่าเฮา สาวพรเพิ่นอยู่นาเฮาก็สิ ไปให้นำผัวเพิ่นหั้นแหละ มีผู้ใหญ่ใจบุญฝากบัตรมาให้
อ๋อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย <laughs> แล้วเฮาก็สิย่างเอาไปให้สาวแพเนาะ กับบ่าวลาวแต่บ่าวลาวเพิ่นบ่อยู่เฮาก็สิไปให้เมียเพิ่นไว้ พู้นแหละเอื้อยเพิ่นก็ล้างเห็ดอยู่ทางพู้น เอื้อยเพิ่นก็ล้างเห็ดอยู่เนาะกับน้องแพรว ป๊าเห็ดเพิ่นก็หลายหลายเนาะ
สบายดีพี่น้อง พี่น้อง
เอื้อยมีผู้ใหญ่ใจบุญฝากบัตรมาให้ผู้ละสี่ใบเจ้ากับ
เลย
บ่าวลาวเด้อ
ใจละลายเด้อขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเด้อ
สาธุแหละ <laughs>
ใจละลาย
น้องแพรวเอ้ยให้นำสาวแพรละเด้อ นี่ ตอนนี้เนาะเฮาก็มาฮอดหน้าสาวแมงปอแล้วเฮาก็ ผู้แหละเพิ่นอยู่ผู้ก็ได้ <laughs> ป้าป้าเฮาก็ไปให้เพิ่น เพิ่น อยู่ทงไร่ทงนาสาวแมงปอเฮาก็มากับสาวแพนเนาะ เอาบัตรมาให้เพิ่น ได้เฮ็ดลายบ่ เออ สภาพมอมแมมเพิ่นมาเพิ่นมาแต่หาเฮ็ด นี่ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเพิ่นฝากบัตรมาให้
สบายดีเด้อ บ่
ผู้ละสี่ใบให้ช่อง YouTube นั่นแหละ
เอออ่ะขอบใจหลายๆ
โดย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ซื้อบัตรเติมเงินให้ <laughs> หน้าก็สิบ่แม่นเด้อเด้อมื้อนี้มุกมุ้ยหาแต่เฮ็ดบ่ได้หาบ่
ได้หลายบ่ หาอยู่ก็พอได้กิน
เอออันนี้ก็พอได้อยู่
อืม
กะขอบคุณขอบคุณเนาะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆกะขอบคุณขอบคุณสาวคนนำ
โดย เฮาก็สิไปเฮือนสาวหลงเนาะบัดนี้ปะๆไปนำกันเลย
<laughs> ขึ้น อืม
บัดนี้เฮาก็ขับรถไปเฮือนสาวหลงเนาะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่นาเลยหรือบ่เฮาก็ยังบ่ได้ให้เบิดทุกคนสำดอกคุมเนื้อก็ได้เนาะเพราะเพิ่นยังบ่ได้อยู่เฮือนเบิด บ่แม่นว่าคุมเนื้อดอก <laughs> พวกช่อง YouTube อะไร สาวลงเพิ่นก็ย่างมาเลยเนาะ
สบายดี
สาวลงมีคนผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากบัตรมาให้ สี่ใบ
ว่าสี่ใบสี่สิบกะ
สี่สิ
กลุ่มลายมืออยู่เนาะ <laughs> กะขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮงกะให้มาสี่ใบก็ให้กลับคืนไปสี่ห้อยพันห้อยพุ่นแหละพี่น้อง <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลาย
ป้าป้าหาก็ไปเลยเนาะ
ๆกลุ่มลายมืออยู่ หอบบ้านเลยบ่
เฉพาะช่อง YouTube นั่นแหละ แล้วอยู่เฮือนบ่คุณน่ะ
บ่เราไปอันนี้เงินคอนเด้
เออ
ตอนแรง
เฮือนมีใครอยู่
ชอนนก
เฮาก็สิไปเฮือนสาวนกเนาะไปเฮือนสาวนกแล้วก็สิไปเฮือนสาวแตงต่อแล้วก็เลาะลงแถวคุ้มใต้พุ่นแหละเฮาจั่งสิโง่ขึ้นมาเหนือใหม่อีกปะๆไปนำกันเลย สาวนกเพิ่นก็บ่อยู่เนาะเฮาก็สิพากไว้นำแม่เพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปทำงาน นี่ผู้ใหญ่ใจบุญฝากบัตรมาไว้ให้ได้พานกเด้อ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
เพิ่นบ่อยู่เนาะเฮากับ
ส่งเงินมาให้ส่งบัตรมาให้ลูกก็ได้
เฮากับฝากไว้นำแม่เพิ่นหั้นแหละ
ดีใจหลายๆ
เฮาก็สิเลาะไปเรื่อยๆอีกเนาะ ปะๆ สาวแตงเพิ่นบ่อยู่เฮือนเนาะเฮาก็เพิ่นมาขายเห็ดเฮาก็สิเอามาให้เพิ่นอยู่บ่อนขายเห็ดเลยเนาะ
สบายดี
นี่ผู้ใหญ่ใจบุญฝากบัตรเติมเงินมาให้เด้อ
ป้าโต้ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะบอกอันน่ะบอก <laughs> บ่มีเงินเติมบัตรเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะมื้ออื่นจังสิลงคลิปนะจ้ะมื้อนี้คือสิบ่ทันเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยป้าป้าเฮาก็ไป
ขอบใจเด้อสาวแพนเค้ก <laughs>
คุ้มใต้เพิ่นแหละเนาะ เฮาก็ย่างมาเฮือนสาวกุ้งเนาะโอ้โหมีใครอยู่เฮือนคันว่าเห็นคนกับ พี่น้องผู้เดียวเฮาก็สิผากไว้เลยเนาะเพราะว่าคุมื้อนั้นมันก็เป็นเวียกเป็นงานแบบว่า เขาก็บ่ได้อยู่เฮือนปานใดเนาะยามเฮ็ดอีกอย่างก็ได้ มีใครอยู่เฮือนบ่ มีใครอยู่เฮือนบ่ เฮือนสาวกุ้งก็บ่มีใครอยู่แล้วแบบอยู่ก็ บัดแลงมื้อแลงสาวคนจั่งสิเอามาให้ใหม่เนาะ เราก็สิย้ายไปเฮือนสาวเข่งนำกันเลย สาวปูก็จักอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ เพราะว่าไผก็ไปหาเห็ด เขาเลยบ่อยู่เฮือน บัตรเราก็ยังยังเหลืออยู่เนาะ เราก็สิเลาะให้เบิด เบิดคุช่องเลยหั้นแหละ ไสเด้สาวเข่งนี่อยู่เฮือนอยู่บ่ สาวเข่ง มาพี่ <laughs> เพิ่นคานฮู้อยู่เนาะสาวเข่งเพิ่นอยู่เฮือน สาวเข่งเพิ่นก็ลงมาแล้วเนาะ บัตรสาวกุ้งสาวคนก็สิผากไว้นำสาวเข่งเลยเนาะ มีผู้ใหญ่ใจบุญผากบัตรมาให้เด้อ
อิหยัง เออขอบคุณหลายๆเด้อ
อันนี้ข่อยผากไว้ให้สาวกุ้งเด้อ
เท่าไหร่
แดนเจ้าก็เอาให้
อืมขอบใจ
โดย <laughs> เฮาสาวปูอยู่เฮือนบ่
อยู่แต่ว่ามันไปนอกแต่หึงแล้ว
เฮาก็สิไปเฮือนสาวปูเนาะ แล้วก็เฮือนสาวภูธร เฮาก็จั่ง น้องพรหยังอะนะ
ตอนนี้ <laughs> มาแต่โรงเรียนแล้วบ่
น้องปานีเนาะ เฮาก็สิไปเฮือนน้องปานีพร้อม
เออขอบใจเด้อ
โดย เฮาก็มาฮอดเฮือนสาวปูเลยเนาะ เพิ่นกำลังย่างมา มีผู้ใหญ่ใจดีเอาบัตรมาให้
ผู้ใดเด้
ผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละ
ขอบใจหลายๆเด้อ
สี่ใบ
ขอบใจเด้อ
โดย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ
เฮาก็สิไปเฮือนน้องปานีเนาะ ถ้าพรอยู่เฮือนบ่ เฮาก็มาฮอดเฮือนน้องปานีแล้วเนาะ มีผู้ใหญ่ใจบุญฝากบัตรมาให้ เฮาก็มาโรงเรียนบ่
ขอบใจเด้อ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
เพิ่นก็หาก็มาแต่โรงเรียนเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วง โอ้ยรู้จักความแท้เด้ <laughs> เฮาก็สิไปเฮือน ผู้นั้นเนาะ เฮาก็มาฮอดเฮือนสาวนัดเลยเนาะ สาวนัด สาวนัด โอ้โหว่าสิอยู่เฮือนหรือบ่เห็นเกิดอยู่นี่ สาวนัด ห้องสาวนัดเพิ่นก็ยังบ่ขานจักอยู่เฮือนหรือบ่ สาวนัดเอ้ย บ่เห็นนะเห็นเกิบ บ่เห็นคนซ้ำ สาวนัด มีคนอยู่เฮือนบ่ เพิ่นบ่ตอบซ้ำเนาะยันเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนเฮากะก็สิพากไว้ไผมื้อแลงเพิ่นก็จั่งสิมาให้เพิ่นเนาะ สาวอิดเพิ่นก็นอนนาเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้าบ้านมื้อใดสาวคนก็สิเก็บไว้ให้เพิ่น เฮาก็สิไปเฮือนสาวปิงเนาะปะๆไปนำกันเลย มาหาสาวปิงอยู่เฮือนกะเพิ่นยังบ่ได้มาแต่ไร่แต่นาเนาะ เฮาก็สิเอาไปขึ้นให้ บ่าวพรกับสาวจ้อยแล้วก็สาวบิวเนาะ แล้วก็เบิด ยังเหลือแต่สาวปิงสาวหมวย น้องนัด สาวอิด ปะปะไปนำกันเลยเฮากะเอาบัตรมาให้ บ่าวพรกับสาวจ้อยเนาะแต่ให้สาวจ้อยมารับเอา บ่าวพรเพิ่นอยู่ในเฮือนมีผู้ใหญ่ใจบุญ ฝากเงินมาให้ซื้อบัตรให้ YouTube ทุกคน
สบายดีพี่น้อง แต่จอยก็บ่จักได้สิเว้าเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ซื้อบัตรเติมเงินให้เติมมันอัดคลิปลงเนาะ
โดยแล้วก็เด้อ
โดย
เฮาก็ออกมานาสาวบิวเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือน เพราะว่านาเพิ่นใกล้แคมป์บ้านเฮาก็ออกมาส่งให้เพิ่นเลยเนาะ คันสิพากไว้นำสาวแพนก็เพราะว่าเพิ่นก็พาไปหาเห็ดยามมื้อเช้ามื้อเช้าเนาะเฮาก็ออกมาส่งเพิ่นเอง เฮาก็เอาบัตรมาให้สาวบิวให้อยู่ให้อยู่นาพี่ได้เพิ่นอยู่นาเนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อสำหรับบัตรเติมเงินเนาะก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยวะ
แม่น
ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสบิวกะสิเอาไว้เติม เน็ตอะไรพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทางสาวคนหลาย ๆ เนาะที่เอาบัตรเติมนำบัตรเติมเงินมาให้สบิวทาง สาวแพนนำเนาะพี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
โด ย ป้าป้าเฮาก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ ออก เฮาก็ให้บัตรก็ยังเหลือ สี่คนเนาะยังเหลือสาวหมวยสาวปิง น้องนัดสาวลาว <laughs> และก็สาวอิดเนาะยังเหลือสี่คนก็ตอนแลงสาวคนก็จั่งสิเอาไปให้เนาะ ก็สิปะไว้นี่ก่อนบัตรก็ตอนแลงจั่งสิเอาไปให้ สาวคนก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ส่งบัตรมาให้สาวคนแบบแบบไปยาย พี่ๆน้องๆอะไรเนาะสาวคนก็ดีใจหลาย สาวคนก็เว้ายังบ่เก่งเนาะเอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกราบ